คนวันนี้ลองพามากินอาหารทะเลกันอยู่ที่ร้านจิ๊บซีฟู้ดลุยกันเลย
มันไม่ได้อะไรไทยชนะอ่ะขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยมากทุกคน
อร่อยอะ โอเร็ว
ลุย
คือดีอ่ะ
อืมอร่อยสดมาก อืมอร่อยมากนี่อ๋อ
ฉันไปจนแบบลุงเขาจำฉันได้แล้วอะ ถึงก็ต้องโพสต์เพจว่าขอบคุณลูกค้าประจำที่มาทุกสัปดาห์
<laughs>
กลุ่มเขาก็ เป็นยูทูบเบอร์กันก็มี
อืม
ฉันก็ชอบเข้ากล้อง
<laughs>
ไข่เป็ด
อืม
ที่นี่ก็คือดีตรงที่มีไข่เป็ด
อร่อยนะทุกคนแล้วเซตนี้ก็คือ <laughs> คุณเซตนี้ก็คือ150จิ๊บซีฟู้ด
ไข่ปลาเรียวเซียวเธอแบบเธอต้องสั่งให้เห็นแบบนี้ด้วย
search แผนที่มาเลย ใช่
มันเขียน
ที่กรุงเทพเขาเรียกอะไรนะริวกิวใช่ไหมแต่บ้านเราเรียกไข่ปลาเรียวเซียวอะเพื่อน
ริวกิว อยากได้มะนาวเธอเอามะนาวไหมฉันจะไปขอเขาจะเปรี้ยว
ไม่เอาตัวขอเลย อืม อร่อยมากทุกคนคือเขาทำเป็นอะไม่สุกเกินไป เพราะถ้ามันสุกไปมันจะเหนียว ผ่านมาแถวชลบุรีอะเจอแล้วเข้ามาเลย อร่อย จัดจ้าน ปูหวานมากทุกคน โอ้น้องให้เยอะมากนะ
เธอจะบีบไหม
เออยังไม่ได้ลอง
บีบไหม
บีบเลยเอาเลย
เธอลองชิมมันแบบคือกั้งมันเค็มไปอ่ะ
อืมฉันเชื่อเรากินคล้ายๆอะเอาเลย
บีบเลยนะ
บีบเลย เอาให้เยอะด้วยเออใช่จะบอกให้เยอะด้วยอ่ะ
กำลังวางไข่
โอ้โห
สวยมากอ่ะอันนั้นไม่ได้ก็คือเอาคลิปแบบสดๆลงเลยอ่ะคนดูเพียบเลยใน YouTube อ่ะ
อ๋อ เอาแล้วทำไมฉันไม่เห็นนะแกทำช่องเหรอฉันต้องไปติดตามดิ
ไม่ได้ทำฉันเอาลง YouTube ไปเฉยๆบูมเป็นคนลง
อ๋อ
แต่
แล้วก็ลงไปเรื่อย
แล้วแบบว่าส่วนใหญ่อ่ะหัวเรียน
ๆอืม ไม่แปลกใจทำไมคนเยอะ
ใช่ อ่อนปลากวน อยู่เมืองชน
อือฮึ
แบบว่า แต่เธอต้องไปแบบเช้าหน่อย
จ้ะ
รู้สึกว่าสักประมาณ เที่ยงก็ของ
มา ร้อน อ๋อ มาดูกั้งกันทุกคน เดี๋ยวเราแงะเนื้อก่อน
เออแล้วเธอลองคิดดูนะถ้ากั้งตัวเล็กอะเวลาที่เธอจะไปดองใช่ไหม เธอจะต้องตัดขอบ ตัดออกตัดหัวตัดเท้า
อืม
ไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยมันเนี่ยตัดขอบเข้ามาเยอะ
อืม อิ๊ว
มันจะมีร้านอาหารที่ใต้อยู่ร้านหนึ่งมันชื่อร้านในรู
อืม ในรูเหรอ
ใช่มันอยู่ในรูจริงๆมิ้นแบบว่า
อืม
มิ้นต้องไปหาที่จอดอะแล้วมิ้นก็ต้องเดินเข้าซอก
จ้ะ
แล้วคือ
อร่อยมาก
เขาขายเนี่ย
อืม
หอยเป๋าฮื้ออะ
อืม
เขาก็ผัดมาใช่ไหมหอยเป๋าฮื้ออะ
อือฮึ
ถ้าขึ้นภัตตาคารก็น่าจะหลักพันใช่ไหม จานละ120 บาท มาเป็นแบบจานใหญ่ๆอ่ะ
โห
เออ
เขาเลี้ยงเองมั้ง
ไม่รู้
โหทุกคนสดมากร้านเนี้ยก็อย่าลืมมากินกันนะจิ๊บซีฟู้ด ไอ้มอนมันไม่ยอมมากับเขานะเว้ยเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มันเขิน
เปิดทำไมน่ะ
แต่ถ้าตอนที่เขามาคนเดียวเขาก็ไม่กล้าพูดเท่าไหร่นะ
พลาดแล้วก็เหมือนประมาณว่า
อืมเขาฟังกู
แค่นี้พูดตามสคริปต์ที่เอ็มพูดอ่ะ
ชู ชื่อ อืม
ฉันก็ไปร้านกาแฟทิพย์ แต่ฉันก็เข้าไป
อืม
ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านฉันบอกว่าเฮ้ยกาแฟเนี้ยกินตั้งแต่ตอนสมัยไปลำปางอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะเป็นร้านเล็กๆอยู่ข้างทาง
อืม
ซึ่งแบบว่าเฮ้ยพี่เขาดีมากเขาคุยกันปุ๊บ เจ้าของร้านเดินออกมาร้านผมเองครับ
<laughs>
เออที่อำเภอแม่พริกใช่ไหมครับบอกว่าใช่ค่ะเนี่ยหนูอ่ะไปร้านนู้นอ๋ออันนั้นเป็นสาขาแรกครับเขาก็มาคุยแบบดีมากเลยนะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ ขออัดรายการ
อื
อืมเขาทำรายการด้วยอืม
มอืม อืม พริกเผาตามลงไป ตบตัวอย่างนี้ เราตัดอันนี้นะเพื่อนๆเลิศมากทุกคนว้าว อย่านิ่งครับคุณนะคุณเพื่อนเพื่อนอย่านิ่ง
ไม่ได้เลย
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันไหม
That my best friend. She a real bad.